เอาละครับขอกราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับ พบกับ Mr. Primeไซเบอร์ตรอนวันนี้เราก็อยู่ในเกม Garena Free Fire นั่นเอง วันนี้เราก็จะมาเล่นหมาป่าเดียวดาย ก่อนที่จะไปดูนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อให้ผมถึง 30,000 subscriber และเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั้นก็ไปเริ่มกันเลย Let's go แม่งแต่งตัวเหมือนพี่ยักษ์เลยแฮะ เออช่างเถอะ เราจะได้เป็นฝ่ายเลือกปืนหรือไม่ได้เลือก โอเคไม่ได้เลือก เพราะเราไม่ใช่คนถูกเลือก มา ผมอาจจะเล่นกากนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งกลับมาเล่นในรอบหลายปี ฝีมืออาจจะตก แต่แน่นอนว่าผมอาจจะ เก่งขึ้นก็ได้ โอ้โห AW กับ AK ใครมันสรรหาเรื่องวะเนี่ย โอ้โห มา เราได้ AK มาแล้ว มา โอ้ยโอ้ยมัน snipe มัน snipe ว่ะ ผมเล่น snipe ไม่เป็นนะทุกคน ดูดูดูมัน โอ้ยโอ้ยอันนี้ แบบนี้ก็ต้องปาระเบิดน้ำแข็ง โอ้ยโดนตัวเองอีกไอ้ชิบหาย เฮ้ย แม่งเอ้ย เกือบจะเท่แล้ว โอเค ฮึบตับเรียบร้อย โอเค 1-0 มา ไม่โคตรน่าอายเลยปาระเบิดน้ำแข็งใส่ตัวเองเนี่ย มา ชึบ โอเค ชึบ มาเลย ฮึบ โอ้โห มันเล็งอยู่ที่เดิม เฮ้ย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  ตั้มเรียบร้อยหนึ่งฮึบ สับ AK สลับสับสับยิงยิงยิง เรียบร้อย โอเค มา คนอย่างผมขอเลือก Desert ก็พอ เพราะผมชอบเล่น Desert มา ชึบ โอเค มา พี่โชว์ไฮไลท์ตึงตึงตึงโอ้ย อะไรของมึงเนี่ย อยู่ดีก็หมอบ อยู่ดีก็วูบ โอ้โห จบแล้วชีวิต เฮ้ยทุกคนผมต่อให้ศัตรูเฉยๆ ผมต่อให้ศัตรูเฉยๆศัตรูบอกมึงต่อให้กูตอนไหนวะเนี่ย เอาใหม่เมื่อกี้กดผิด เออปุ่มหมอบมันอยู่ข้างๆปุ่มยิง เออช่างเถอะ มาเอาใหม่เมื่อกี้พี่เล่นเอง เออเรียบร้อยไม่โดนตัว เอ้ยโดนไม่โดนหัว เออพูดอะไรครับเนี่ย มา โอเค ดูที่ว่าศัตรูจะเลือกปืนอะไรให้เรา หวังว่าจะเป็นปืนดีๆนะ ชึบมา เลือกปืนอะไรดีวะ เร็วๆเพื่อนศัตรูเรียกปืนอะไร XM8 กับ SKS เรียบร้อยไม่มีปืนชาร์จ มา เจอ XM8 อยู่ไหนวะ เฮ้ยศัตรูมันอยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นู่น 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 เฮ้ย เออ แล้วก็สับ อีแม่งไม่โดนวะ เอาระเบิดน้ำแข็งไปอีก เออ เอ้ย ไม่โดนวะ อ๋อนั่น เรียบร้อย ฮึบ โอเค มาตาสุดท้ายแล้ว ชึบ ใครเราทำการเปิดระเบิดน้ำแข็งไปก่อนลูกแรกจะโดนไหมไม่โดน เอ้ยนั่นไง โอ้ยพี่ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ตั้งไอวอลแบบ เฮ้ยมันแปลงร่างเป็นพุ่มไม้ได้ เฮ้ย เอามันขังตัวเองไว้โอเคเราจะทำการปาระเบิดแสง แสงพิฆาตดวงตา เอาไม่โดนอีกแม่งเด้งออกอะไรกันครับเนี่ย ชึบ โอเคมา come on come on ผมจะทำการเจาะไอวอลให้เขานะครับเผื่อเขาออกไม่ได้เขาต้องการความช่วยเหลือ โอ้โหไอวอลมึงเยอะแม่งสงสัยเป็นคนทำน้ำแข็งแน่เลยมาเดี๋ยวพี่ช่วยออก มา ชึบ มา ไม่โดนหัวครับ ไม่โดนหัวแต่โดนตัวแล้วไงอ่ะ ชนะก็พอแล้วนี่อ่ะฮีฮี นั่นแหละครับ skin เท่ไหม